ไม่ได้ทีนี้
ฮะ
ตรงนู้นลบนะไปนู้นอ่ะ ลบก็ต้องไป เก็บ ตั้งแต่ผมได้อยู่ด้วย
ครับ
เดินไปหน่อยนึง
แม่งหลายเที่ยวแล้วไม่ยอมโดน
ตรงนู้น เอาล่ามันให้ได้ตัวนี้นะนี่
ตรงเนี้ย4-5 ตัวตัวเนี้ยโอ้โหโดนแล้วครับ
อยู่ไหม
ริกเกอร์ครับเคียไม่เข้าป่าเลยเว้ย
เอา
ใหญ่มากตัวนี้
ไม่ต้องกลัวคันเจ๋ง
ตัวนี้ก็มีเกือบโลอ่ะ
เอาเชิดแล้วเชิดแล้วอย่าให้มุดนะเชิดแล้ว
โอ้
เชิดแล้ว
เรียบร้อย หลุดไปแล้วมั้ง
ข้างล่างเตียนเนาะ
เกือบโลครับตัวนี้
เดี๋ยวสักพักลุงแกมา เดี๋ยวสักพักลุงแกมา
ไอ้เหี้ย
เอาแล้ว
ติดอีก
ลงไปเลยเธอไอ้นี่มันเป็นกันน้ำอยู่แล้วน่ะ
ฮะ ไง
จะถอดทำไมอ่ะ
เดี๋ยวลงครับ
มานี่ถือกันให้
ริกเกอร์มาร์ค 3ครับ
มานี่ถือกันให้ มาถือกันให้
เอามา ริกเกอร์มาร์ค 3ครับสุดยอดครับ action กระชากใจ จนต้องลงไปปลดครับ กูมันจะเข้ากูมันจะเข้า
ระวังไอ้เคนะครับ
โอ้โหเข้าอ่ะ
ฮะ
ระวังไอ้เคนะครับ
โอ้ยโอ้ยบุหรี่ไฟฟ้าลืม
เดี๋ยวเรามาดูไซส์กันนะคะ อันนี้ถึงขนาดลงทุนลงไป จับปลาเลย
อ้าวเดี๋ยวหลุดโอ้โหตัวใหญ่มากตัวนี้ โล โลกว่านั่นแน่
ผมทำหน้าที่เป็นกองแช่งนะครับ อากาศเปิดแล้วจะมันกว่านี้
มันจะกัดดีใช่ไหม
ใช่
วันนี้ก็กัดดีเนาะ
ดีถือว่าดีมากครับดีกว่าบ่อที่เราไปคราวก่อน
โอ้ยใหญ่มาก
โอ้ยปลาอะไรครับนะ ชะโด
โคตรช่อน
โอ้ยใหญ่มากอ่ะ
โคตรช่อน โคตรช่อนครับริกเกอร์มาร์ค 3ครับ ฮะ เอามาดูนี่เอามาดูนี่เดินมาดูนี่ เดินมาดูนี่เดินมาดูเดินมาดู เอากล้องมาดู
ใหญ่มาก โลกว่าแน่นอนนะคะตัวนี้
ตัวนี้มี โล 2มีเลยครับ กลับอยู่หลายที มาแล้วครับ ริกเกอร์ Mark 3 Mark 3ครับตัวนี้
สภาพ
Mark 3ครับสีชมพู
สีชมพู
โอ้โห มันใหญ่มาก
ดู
โล
หัวกี่ดอกแล้วขึ้นดอกอ่ะ
โอ้โหลูกปลา
โอ้โหลูกปลายังกัดอีก
ใหญ่มาก
5 ดอกแล้วเนี่ย
ดูนะคะดูหัวนะคะ
หัวหลายดอกแล้วเนี่ย
ตัวนี้
ขึ้นดอกเต็มแล้วเนี่ย
โอ้ย
โล2โล3มีแน่นอนครับ นี่ครับ ริกเกอร์ Mark 3ครับ ตัวนี้จะ ปรับเปลี่ยนเป็น2 action นะครับเพราะว่าให้ตีปลาชะโดได้ด้วยลากไวได้แล้วก็ ลากช้าได้สำหรับงานปลาช่อนนะครับ ขนาด 3.5 เซนนะครับ ริกเกอร์ Mark 3ครับอันนี้สีชมพูขาวสุดยอดครับไปขอถ่ายรูปกันครับ
เดี๋ยวบุรี
ถ้าไม่มีลมตีไปได้ไก่ปลามันอยู่นู่นนะกับโตมโตมนู่นนะโอ้โดนอีกแล้วครับ โอ้โหหลุดครับ โอ้โห
กัดสวยมากอ่ะ
Mark 3ครับมีตัวเป็นโดนครับ ชมพูขาวครับ กัดหลุดข้างเดียวครับ
กัดไม่ตก
นี่ครับ ซ้ำเหรอครับ ซ้ำเหรอ Mark 3ออกมา ริกเกอร์ Mark 3ครับ
ไปเธอ
ใหญ่เท่าไหร่โตนิดหน่อยครับ Mark 3ครับ action กระชากใจครับสามารถเล่น2 action สีชมพูขาวครับสุดยอด Mark 3ยอดครับโอเคครับถ่ายรูปครับตัวนี้
ถ่ายไงได้อายเขาก็แก้ผ้าอยู่เนี่ย จะถ่ายทำไมแล้ว
ตัวนี้ครับเซนเซอร์ครับถ่ายจากปลาครับตัวนี้กลืนเข้าไปเลยนะครับ
ตัวที่มัน
ริกเกอร์ Mark 3ครับ Mark 3นะครับตัวนี้กลืนลงคอไปเลยครับอีกตัวหนึ่งนี่
กระเตื้อกเข้าไปลงคอเลย
Mark 3ครับเดี๋ยวดูครับดูถ่ายเห็นยัง Mark 3สีไม้ครับตัวนี้
อันนี้สีไม้นะคะ
ส่วนผมจิมซีนะไม่เกี่ยว
เจี๊ยบเจี๊ยบครับคนพาเข้าหมายวันนี้ ออกข้าว
โอเคไหม
ออก
โอเค คืน
ตะกะตะกามากปลาไม่มีเหยื่อไงดู
ไซส์
เออ
ตัวปลาก็รู้
ปลานะ
โอ้กินอยู่แต่ละตัวนี่แบบ
ไซส์โล
ลงกระเพาะเลยอะครับลงกระเพาะไปเลย
โล ว่า
ต้องตายแล้วปลาตัวนี้ต้องเอาให้เขาแล้ว
ดูแล้ว
ตายแล้วตาย
เห็นไหมพี่เห็นเป็ดปะ
เห็น ลงนู่นติดข้างในเลย
กินก็ตะกัดตะกามเข้าไปข้างใน ขอบคุณครับพี่
นี่ออกมาแล้ว
ใส่กระชัง
อ่ะเหรอ เอ๊ะนี่นะ
ต่อกันเลยครับเดี๋ยวตีย้ำย้ำย้ำเลยครับ action แรกมั่ง action สองมั่งครับ สอง action ครับตัวนี้งานชะโดและงานปลาช่อนครับงานปลาช่อนเราหมุนช้าๆครับ งานชะโดเราหมุนไวได้ครับเห็นไหมครับน้ำจะแตกกระเซ็นเลย
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว
เอานู่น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 ถ่ายดิเอาเลยอะไรครับอะไรเยอะแล้วครับ
ลิกเกอร์ครับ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 
ลิกเกอร์ลิกเกอร์ครับลิกเกอร์
ลิกเกอร์ครับลิกเกอร์ครับ
มาแล้วลิกเกอร์มาแล้ว
ลงอีกแล้ว
โคตรดีครับกินโคตรดีครับ
ลิกเกอร์ดิ
ลิกเกอร์ครับลิกเกอร์ครับ
ลิกเกอร์ต้องลงน้ำอีกแล้วสภาพนี้
ขอเลิกถ่าย <laughs> ลงน้ำอีกแล้วดูท่าแล้ว
ลงอีกแล้วครับลงอีกแล้วเต็งเลยครับเดี๋ยว
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ลงอีกแล้วครับ
3ตัวแล้วนะคะพี่ก้าวของ
เยอะเลย
เราพี่ชายนะนิกนะ
สบาย ผมไกลๆไม่ป่า
ตัวที่3แล้วนะคะ
ตัวที่ไหนลิกเกอร์เนี่ย
ฮะ
ตัวที่ไหนละ
ฮะ
ตัวที่เท่าไหร่แล้ว
ตัวที่สามครับตัวที่สามครับ
สามแล้วลิกเกอร์ล้วนๆ
ลิกเกอร์ครับลิกเกอร์
ดู
โอ้นู่นนู่น
มันโหดไม่โหดช่อนทั้งนั้นเลยเนี่ยช่อนควายเลย
เดี๋ยวเรามาดูไซส์ปลากันนะคะ
โอ้ยตัวเป็นโลอ่ะ
ลงไปเลย
ใหญ่อ่ะ
โปรโมทนะหนึ่งฟังหน่อยดิวิ่งมาเดี๋ยวนี้แหละ
โอ้โหบอกเนี้ยดี
กูว่าวันหลังไม่ต้องใส่เสื้อมาแล้วแก้ผ้ามาเลย
เอา
โดดหนี มันมีตัวหนึ่งตามมาไอ้ตัวโดดหนี
ปากอ้าป่ะ อ้างับเลย
เดี๋ยวนี้มันลังแรงอยู่อ่ะ
ตีกบยางเข้าไปนี่หายเลยเนี่ย
ไม่กล้าเลย ยกหัวขึ้นมา นั่นแหละงับปากปั๊บ
โอ
จบโอ้โหเหยื่อแล้วครับ
้
อ้าว
อ้าว
เกอร์ครับลิกเกอร์ครับ
ลิกเกอร์สีอะไรครับ
สีไม้ครับสีไม้ครับ
สุดยอด
มาถ่ายแก้ผ้า
โอเคโอเคโอเคมาตัดต่อโอเคตัดกล้อง โอ้เอามาแค่ไม่กี่ตัวเองริกเกอร์ เอาโดนอีกแล้วหลุดอีก
อุ้ย หลุด
เอาโหไม่โดน เอาโดนแล้วครับตัวนี้โดนครับ เอาแล้ว
สี
ย้ำครับสีม่วงขาวครับตัวนี้
ม่วงนะคะตัวนี้
ดึงให้ลอยครับ <laughs> เดี๋ยวติดต่อผักบุ้ง ม่วงขาวครับ เป็นแกร็บครับม่วงขาว ต่อก็สอง action ครับเราสามารถดึงหมุนปั่นไว้ก่อนให้น้ำมันแตกฟู่แล้วเราก็มาหมุนช้าๆได้ให้ปลาช่อนมันเหมือนรู้สึกตัวก่อนครับ ตัวนี้ สุดยอดจริงๆครับ ริกเกอร์ Mark 3 ทรงใหม่โมเดลใหม่ครับ Mark 3 ถ่ายรูปครับ
มันหนามากอะ หนาจนหายใจไม่ออกอะ
ลมมันกวนซะแล้ว โดนครับปลาขาว กระโดดซวบสองทีครับ อย่านะไม่ลงนะ อย่านะ อย่านะ โอ้เอ้ย โดดหน่อยโดดหน่อยหนูโดดหน่อย เออ โดดหน่อย ปลาขาวครับ โอ้โหตัวนี้ก็ ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ ไม่ถึง
โอ้ยใหญ่มากอ่ะ
โลกว่า ฟ้าขาวครับกินนิกเกอร์ มาร์ค 3ครับ โล2โล3มีนะครับตัวนี้ สีฟ้าครับ
สีฟ้า
ยอดครับ เป็นบ่อสลิดล้างนะครับที่ทำการขอเจ้าของไว้แล้วนะครับเป็นบ่อสลิดล้างนะครับที่ลุงเขาไม่ได้เลี้ยงแล้ว นะครับแล้วก็ น่าจะค้างอยู่ประมาณปีกว่าๆครับเพราะว่าลุงเขาบอกว่าช่วงนั้นน้ำท่วมก็เลยไม่ได้มาวิทย์หรือว่าอะไร นะครับ ถ่ายรูปหน่อยครับ